กวงใหญ่ คือแม่น้ำมาสดใสเป็นโลหิตโลเลียงเฮาได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะได้ไปที่บ้านพ่อครูแม่ครูนะคะ แต่ว่าช่วงเช้าและช่วงบ่ายนี้พวกเราได้มาที่อ่างเก็บน้ำห้วยเดียก ซึ่งพี่ๆที่กรมชลประทานก็เอ่อต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลย เขาอธิบายให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงงานที่นี่แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยค่ะ แล้วก็ได้เล่นตำส้มตำกับเพื่อน ๆ ด้วยแบ่งกันเป็น หก กลุ่ม เนมไม่เคยทำส้มตำเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่ว่าพี่เขาก็ให้สูตรมาให้ตำเป็นพริกกี่เม็ดเอิ่มกระเทียมกี่อัน ก็สนุกดีแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ากินได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เราได้ตำไทยตำลาวตำปลาร้าค่ะ
เมืองสกลแนวคิดอำลำผ้ากันปลูกไม้ไว้สีเขียวขึ้นบดังเท้า สามก้อนเสาไอ้มาซอยปรับปรุง มาบำรุงดินยาสุภากันเกิดถ้าเฮาเพอไปหน้าไผสิมาแก่ซอยหากปะไม้ใหญ่น้อยสูญสิ้นนักบ่เหลือ ไปหน้าพุ่นดินแห่งไงเป็นควัน ฝูงสัตว์สาสิสูญพันธุ์สูญพันธุ์หมู่คนสิหนหอน เมืองสกลกาฬสินธุ์สิพากันอึดเข่าทำสวนยางจนโคกลม พี่น้องเอ๋ยน้ำสิเกิดเป็นตมขูดขี้ยางใส่น้ำหมิ่นเอาและเราคันเพราะสนั้นหลับอยู่พากันลูกสะเด้อกาฬสินธุ์ปลุกสกลลูกให้ตื่นนอนสะเด้อเจ้า ให้เฮาพากันสร้างอีสานเฮาให้มันหุง ทางกำนันอปตผู้ใหญ่บ้านราชการนอพ่อข้าเอ้ยให้มาฟื้น